ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย เมฆสุวรรณนะครับ ตำแหน่งนักเทคโนโลยีการศึกษา สังกัดสำนักหอสมุดครับ อ๋อ ตอนนั้นทาง มหาลัยได้ขยายพื้นที่แยกเขตไปทางบางขุนเทียน ซึ่งอยู่ใกล้กับ บ้านเกิด นะฮะ ก็สนใจเข้ามาสมัคร ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เข้ามาก็เป็นลูกจ้างอยู่ ลูกจ้างมหาลัยอยู่ สอง ปี นะครับ พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็สอบบรรจุ ก็ได้เป็นตำแหน่ง ตอนนั้นเขาเรียกเจ้าหน้าที่หอสมุดนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นพนักงานบริการสารสนเทศ จนมาเปลี่ยนเป็น ในปัจจุบันเป็น นักเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ย การทำงานของผมก็ต้อง หนึ่งเลยครับ ตั้งใจในการทำงานครับ พัฒนา หาความรู้ใส่ตนเอง เพื่อ ร่วมพัฒนา หอสมุดเรานะครับ และพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ ผมประทับใจ ทุกอย่างของมจธนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งแวดล้อม หรือ เพื่อนๆร่วมงานนะครับ เราจะช่วยกัน ครับ เราจะทำงานกันเป็นทีม นะครับ ก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะฮะ ให้ร่วมแรงร่วมใจนะฮะ และ พัฒนาตัวเองให้มาก เพื่อจะได้พัฒนามหาลัยเราให้ดียิ่งขึ้นครับ